คนโอ้ยสหรัฐเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทรัมป์ไม่ฉลาดไม่จริงผมยืนยันไม่จริงเขาเดินตามหลักเลย นะครับโอ้ยทรัมป์ไม่มีความสามารถในการดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยมีอาการติดโควิด สิบเก้า ติดกันเป็นแสนเลยนะตายเป็นแสนเลยติดเป็นล้าน คุณคิดผิดหมดเลย เขาแม่นยำ ติดเป็นติด ท่านผู้ชมทราบไหมฮะถ้าวัคซีนออกมาเนี่ย ในสหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณเก้าร้อยล้านคน คนเขาตายไปแสนคนท่านผู้ชมว่าคนที่เหลืออีก ประมาณเก้าร้อยล้านคนเนี่ยมันเก้าร้อยล้านคนเศษนะเอาเอาเหลือแปดร้อยล้านคนแล้วกัน คนเหล่านั้นต้องการวัคซีนไหมคนเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือจากทรัมป์ไหม นั่นหมายความว่าทั้งหมดต้องเอาชีวิตรอดทรัมป์จะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลยท่านผู้ชมคอยดูนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของการต่างประเทศ สถานการณ์ต่างประเทศกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ชมฮะว่าสงครามอาวุธ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีการเตรียมนิวเคลียร์กันแล้วหลังจากสหรัฐอเมริกาก็ประกาศจะใช้นิวเคลียร์เกาหลีเหนือก็ประกาศพร้อมนิวเคลียร์ตรึงกำลังกันแล้ว ในขณะที่สงครามไวรัสกำลังเปิดเกมอย่างเต็มรูปแบบ มีคนติดเชื้อมากกว่า ห้าจุดสี่ ล้านคน นะครับเสียชีวิตนับแสนคนเลยทีเดียวไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นนะสื่อญี่ปุ่นนะครับเผยทางการเล็งยกเลิกสภาวะฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ในกรุงโตเกียว สำนักข่าว เอ็น เอช เค นะครับรายงานว่า ทางการญี่ปุ่นเตรียมเลิกภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวนะครับเมืองหลวงของญี่ปุ่น จังหวัดฮอกไกโดและอีกสามจังหวัดรอบๆนะครับกรุงโตเกียวที่ ยังไม่ได้มีการยกเลิกสภาวะฉุกเฉิน หลังจากที่นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นได้หารือถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สมาชิกคณะ รัฐมนตรีคนสำคัญนะฮะเปิดเผย ประมาณนี้ นะครับในขณะที่ ชาวสหรัฐอเมริกานะครับแห่เที่ยวหาดไม่หวั่นแม้จะติดโควิด สิบเก้า ในประเทศแตะเข้าไปแสนคนแล้วก็ตาม นะครับ ปรากฏว่าชาวสหรัฐอเมริกาจำนวนมากนะครับแห่ไปเที่ยวหาดในวันหยุดไม่หวั่นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศพุ่งใกล้ หนึ่งแสนรายนะครับประชาชนชาวอเมริกันจำนวนมากนะครับแห่ไปเที่ยว พักผ่อน ตามชายหาดที่รับความนิยมในแต่ละรัฐรวมถึงสาธารณะต่างๆสถานศูนย์สาธารณะต่างๆเพื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นการอาบแดดนะครับออกเรือไปตกปลาเดินเล่นพักผ่อนท่ามกลางอากาศที่อบอุ่นนะฮะรับฤดูร้อนที่กำลังเริ่มต้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอากาศหนาวพออากาศอุ่นมาปุ๊บก็เริ่มแล้วนะฮะก็จะออกมาพักผ่อนกันแล้ว การแพร่ระบาดกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในสหรัฐอเมริกาไม่มีแนวโน้มจะลดลงฮะ ซึ่งยิ่งเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นั่นหมายความว่าคนในสหรัฐอเมริกามีความจำเป็นจะต้องได้วัคซีน นะครับนั่นหมายความปริมาณคนป่วยจะน้อยนะครับคนที่ได้วัคซีนจะมีมากการขายวัคซีนก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หนังสือพิมพ์ New York Times นะครับอุทิศหน้าหนึ่งลงรายชื่อ หนึ่งพัน ศพเหยื่อโควิด สิบเก้า นะครับหนังสือพิมพ์ The New York Times นะครับลงรายชื่อ หนึ่งพัน ศพ เหยื่อโควิดนะครับขณะยอดผู้เสียชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริกาเกือบ หนึ่งแสน คนแล้วระบุความสูญเสียนับไม่ถ้วน หนังสือพิมพ์ The New York Times นะครับได้อุทิศ หนังสือเนื้อหาทั้งหมดหนึ่งหน้า นะครับ ให้กับรายชื่อผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งพัน ศพ ซึ่งคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดล่าสุดของสหรัฐอเมริกาที่ทะลุ หนึ่งแสน รายเข้าไปแล้วก็วางพาดหัวลักษณะเช่นนี้ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับบอกว่าอเมริกาใต้กลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดใหม่ ของโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าอเมริกาใต้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ นะครับของโรคระบาดโควิด สิบเก้า จากคำประกาศของ องค์การอนามัยโลกนะครับหลังผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก <coughs> นะครับในขณะที่เกิดเหตุระทึก ไฟไหม้โกดังท่าเรือซานฟรานซิสโกนะครับมีคนเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ดับกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ คนเข้าฉีดน้ำเรือรบนะฮะ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เอส เอส เจราฟไมอามี่โอไบรอันนะครับรอดอย่างหวุดหวิด นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังสินค้าใน Fisherman Wharf นะครับ ที่เพียร์ สี่สิบห้า นะครับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของซานฟรานซิสโกไฟลุกไหม้มองเห็นจากท้องฟ้าได้ระยะไกลนะในเวลา สี่นาฬิกาสิบห้า นาที พบ ส่งนักดับเพลิงเข้าไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเพื่อทำการดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้ ในช่วงบ่ายอีกวันหนึ่งนะครับไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บขออภัยรวม รวมไปถึงเรือรบ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับที่จอดบริเวณนั้นก็ไม่ได้รับความเสียหายเช่นกัน นะครับในขณะที่ชาวเน็ตก็ชมเปราะเลยนะครับนายก นิวซีแลนด์ครองสถิติเยี่ยมนะแม้เจอแผ่นดินไหวนะฮะขณะ สัมภาษณ์สด สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรี จาซินดรา อาเดรนนะครับแห่งนิวซีแลนด์ ได้รับเสียงชื่นชมว่าครอง สติได้อย่างยอดเยี่ยมขณะเกิดแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด นะครับที่กรุงเวลลิงตัน ระหว่างการให้สัมภาษณ์สดแต่เธอยังคงยิ้มและให้สัมภาษณ์ต่อไปโดยไม่มีอาการตื่นตกใจนะครับซึ่งเธอรับตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากชาว แกนกีวีนะครับหลังจากที่เธอโชว์ผลงานการรับมือ วิกฤตต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่เหตุกราดยิงในมัสยิดในเมืองไครสต์เชิร์ชเมื่อปีที่แล้วนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งเกิดภูเขาไฟระเบิดเมื่อเดือนธันวาคมและ แพร่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะครับที่ทำได้ดีขึ้น ในขณะที่ฮ่องกง ฮ่องกงก็ ปรากฏว่า กลับมาต่อต้านการชุมนุมกฎหมายด้านความมั่นคงนะครับตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตา ปักกิ่งก็ย้ำจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ นะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าตำรวจฮ่องกงยิงแก๊สน้ำตานะครับเข้าใส่ผู้ชุมนุมประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยที่ชุมนุมกันหลายพันคนนะครับส่วนมากก็เป็นเด็กนะครับเพื่อต่อต้านกฎหมายความมั่นคงที่จีนเสนอ <coughs> ถือเป็นเหตุการณ์ตึงเครียดที่สุด ที่เกิดขึ้นในหลายรอบเดือนที่ผ่านมาด้านปักกิ่งยืนการว่าเขาต้องบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวโดยไม่ล่าช้าแม้แต่นิดเดียว นะครับก็แกนนำก็เจ้าเดิมแกนนำล่มเหลือง นะครับก็ออกมาชุมนุมประท้วงบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของ ชาวฮ่องกงแล้ว บอกว่าถ้า หลุดพ้นจากนี้ไปชาวฮ่องกงก็จะหมดสิทธิเสรีภาพ นะครับก็ออกมาชุมนุมประท้วงเกิดการปะทะในระหว่างที่สหรัฐอเมริกากำลังบุกจีนอย่างหนักในขณะที่ สหรัฐก็ห้ามคนอยู่ในบราซิลช่วง สิบสี่ วันเข้าประเทศหลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในเมืองแซมบ้าพุ่งไปอันดับสองของโลก สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ทำเนียบขาวออกคำสั่งจำกัดการเดินทางของบราซิลเข้ายังสหรัฐอเมริกาหลังจากมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในแดนแซมบ้านะครับพุ่งติดอันดับสองของโลก นะครับจีนนะครับตอนนี้ก็ออกมาเตือนสหรัฐอย่างเป็นทางการกำลังผลักดันความสัมพันธ์เข้าสู่ขอบเหวของสงครามเย็นรอบใหม่ นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า สหรัฐกำลังผลักดันความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับจีนให้เข้าสู่ขอบเหวของสงครามเย็นครั้งใหม่นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของจีนขณะเดียวกันปฏิเสธการโกหกต่างๆของวอชิงตันในเรื่องโควิด สิบเก้า พร้อมย้ำว่าปักกิ่งเปิดกว้างต้อนรับความพยายามของนานาชาติในการค้นหาต้นต่อแหล่งที่มาของเชื้อการแพร่ระบาดนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกามีการเตรียมอาวุธนิวเคลียร์นะครับคิมจองอึนก็ร่วมประชุมกับกองทัพสั่งยกระดับ ป้องปรามนิวเคลียร์หลังมีข่าวสหรัฐอเมริกาเตรียมทดสอบนุกนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าผู้นำคิมจองอึนของเกาหลีใต้เข้าร่วมประชุมกับผู้นำทหารพร้อมสั่งยกระดับศักยภาพด้านนิวเคลียร์ ซึ่งถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์ท่ามกลางกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมทดสอบ นิวเคลียร์ครั้งใหญ่นะครับสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของเกาหลีเหนือแพร่ภาพนะครับเจ้าที่พรรคแรงงานสวมหน้ากากอนามัยขณะที่คิมจองอึนเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ กองทัพกลางนะครับทว่าการระหว่างประชุมไม่มีใครสวมหน้ากากเลยสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ รายงานว่าการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาแนวทางนะครับยกระดับศักยภาพของกองทัพของเกาหลีเหนือรวมถึงกำหนดมาตรการที่เชื่อถือได้ในการสกัดกั้นนะครับคุกคามพวกพลังอำนาจก้าวร้าวนะครับท่ามกลางการเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาที่ยังไร้ความคืบหน้า คิมและผู้นำเหล่าทัพได้มีการหารือกันยกระดับเรื่องการปราบปรามป้องกันนิวเคลียร์และสั่งให้กองกำลังยุทธศาสตร์อยู่ภายในเตรียมพร้อมขั้นสูงนะโดยใช้มาตรการอย่างสำคัญเพื่อเตรียมเพิ่มศักยภาพในการโจมตีของอาวุธต่างๆนะฮะถ้าเข้าใจหลัก ปรากฏการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นในวันนี้เราเห็นอะไร หนึ่งสหรัฐมีการเตรียมพร้อม ลุก ขู่จีนนะจะซ้อมอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็แบ่งแยกจีน นะครับโดยการแบ่งแยกที่ฮ่องกงสนับสนุนผู้ชุมนุมที่ฮ่องกงนะครับแบ่งแยกให้ไต้หวันแบ่งแยก ไต้หวันก็มาสนับสนุนฮ่องกงพร้อมจะสนับสนุนช่วยฮ่องกงอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นงานบริษัทของจีนสิบสามบริษัท นะฮะอ้างว่าสิบสามบริษัทเนี้ยนะที่จะไปซื้อหุ้นของบริษัทโทรคมนาคมแล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ถูกแบนเนี่ยจากจีนเนี่ย บอกว่า เป็นบริษัทที่ไปให้การสนับสนุน นะฮะ ประชาชนนะที่อยู่ในซินเจียงนะครับเป็นชาวอุยกูร์ซึ่งต่อต้านคนเหล่านี้นะฮะแล้วก็ขัดสิทธิมนุษยชนก็หาเรื่องแบน สหรัฐเปิดเกมนี้เต็มรูปแบบขณะเดียวกันสหรัฐเปิดสงครามอาวุธขึ้นมานะอ้างเรื่องของนิวเคลียร์เพราะสหรัฐอเมริกากำลังพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง รัสเซียกำลังกวาดล้างคนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทหารสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในซีเรียหนีกันอุตลุดเลย นะครับสังเกตไหมฮะถ้าเราจับหลักได้ได้ผมเรียนหลักไว้มันหนีไม่ออกจากหลักมันยืนบนหลัก นะครับยุทธศาสตร์นะฮะ ยุทธศาสตร์ของมันคืออะไรยุทธศาสตร์ของมันเนี่ย นะคือการชนะการเลือกตั้งนะครับโดยมีหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรม American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนนะครับเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธใช่ไหมฮะถ้าเราเห็นสามประการนี้ปุ๊บ เขาจะไม่ออกจากหลักบางคนโอ้ยสหรัฐเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทรัมป์ไม่ฉลาดไม่จริงผมยืนยันไม่จริงเขาเดินตามหลักเลย นะครับโอ้ยทรัมป์ไม่มีความสามารถในการดูแล ผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยมีอาการติดโควิด สิบเก้า ติดกันเป็นแสนเลยนะตายเป็นแสนเลยติดเป็นล้าน คุณคิดผิดหมดเลย เขาแม่นยำ ติดเป็นติด ท่านผู้ชมทราบไหมถ้าวัคซีนออกมาเนี่ย ในสหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณเก้าร้อยล้านคน คนเขาตายไปแสนคนท่านผู้ชมว่าคนที่เหลืออีก ประมาณเก้าร้อยล้านคนเนี่ยมันเก้าร้อยล้านคนเศษนะเอาเอาเหลือแปดร้อยล้านคนแล้วกัน คนเหล่านั้นต้องการวัคซีนไหมคนเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือจากทรัมป์ไหม นั่นหมายความว่าทั้งหมดต้องเอาชีวิตรอดทรัมป์จะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลยท่านผู้ชมคอยดูนะทรัมป์จะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลย โอกาสจะชนะการเลือกตั้งสูง นะครับ พรรคเดโมแครตเนี่ยจะเอาชนะยาก ยากเลยแหละทรัมป์ไม่ธรรมดาทรัมป์เดินเกมเหี้ยม นะครับ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับผมเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะ บางคนบอกโอ้ยทำแบบแล้วจะได้ขายยาไม่ใช่ได้ขายยาอย่างเดียวนะ ยาเป็นเพียงเป็นเพียงตัวแปรต้นเพื่อรักษาหายคนซื้อยาเต็มที่ตอนนี้ป่วยอยู่ ห้าแสนห้าหมื่น ไอ้ห้าล้านห้า นะครับ ห้าล้านห้า ห้าล้านห้าแสนคนทั่วโลกเนี่ยต้องใช้มายาไหมก็ต้องใช้ยา แต่มันเป็นปริมาณที่มากไหมไม่มากพอ ไม่มากพอที่จะทำกำไร ถามว่าทำกำไรมันก็ได้กำไรนะไม่ใช่ไม่ได้กำไรน้อย แล้วกำไรมากต้องเอามาจากไหนวัคซีนทำไมอ่ะ ประชาชนอย่างปัจจุบันทั่วโลกมี เจ็ดพัน ล้านคน อย่างน้อย สี่พันห้าร้อย ล้านคนอย่างแย่ๆเนี่ยต้องใช้วัคซีน ท่านผู้ชมคิดว่า สี่พันห้าร้อย ล้านคนกับ ห้าล้านคนเนี่ย ปริมาณการใช้วัคซีนกับการปริมาณการใช้ยามันต่างกันนะ เกมเขากำลังเดินไปเกมนี้ นะครับเพื่อให้คนอเมริกันโหยหวนต้องเลือกเขา นะครับและก็ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย ต้องมาก่อน นะครับแล้วก็ <coughs> มุ่งโจมตีจีนใช้หลักชาตินิยมหันเหความสนใจไม่พูดเรื่องโควิดเลยมุ่งเรื่องโจมตีจีนเป็นสำคัญเลย ใช้กลยุทธ์การเบี่ยงเบนความสนใจมาเลยเขาเดินไม่ธรรมดานะนะฮะผมสำหรับผมผมมองว่าเขาเหี้ยม เขาเหี้ยมเขาเดินเกมเหี้ยมมากเลยไม่ใช่ธรรมดา นะครับคนทั่วไปอาจจะดูว่าเขาบกพร่องเรื่องโควิด สิบเก้า เขาบ้าบ้าบอจะต้องปลดล็อก ยิ่งปลดล็อกคนยิ่งติดมาก เขารู้ไหมเขารู้ทำไมเขาไม่รู้ ถามถาม <coughs> ถามว่ายังไงทรัมป์ก็ไม่เป็นสังเกตไหมเนี่ย สังเกตไหมทรัมป์ว่าจะติดโควิดสุดท้ายตรวจแล้วทรัมป์ก็ไม่เป็นยังไงทรัมป์ก็ไม่เป็น นะฮะแต่คนอื่นเป็นหมด <laughs> ยกเว้นทรัมป์ เขาไม่ธรรมดา คนที่เป็นนักธุรกิจพ่อเขาพ่อถ้าไปดูสืบดูประวัติของทรัมป์เนี่ย พ่อเขาเป็นนักธุรกิจทรัมป์เนี่ย มาเปิดโรงแรม นะพ่อเขาเป็นคนรับเหมาอะว่าไงเป็นรับเหมาก่อสร้างนะแล้วก็ต่อมาก็มารับมาเปิดโรงแรมทรัมป์ก็เป็นเด็กที่เรียนจบมาแล้วก็เปลี่ยนความคิด กล้าได้กล้าเสีย นะครับแล้วก็ต่อมาก็ทรัมป์ไปลงทุนโรงแรมจากลงทุนโรงแรมเสร็จทรัมป์ไปลงทุนคาสิโนไว้เยอะเลยในสหรัฐอเมริกาคือ คือเจ้าพ่อบ่อนใหญ่นะสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะทรัมป์นี่เจ้าพ่อบ่อนใหญ่เขากล้าได้กล้าเสียเขาเคยประสบความสำเร็จ และเขาเคยเจ๊งกับบ่อนการพนันโดนยึดมาแล้ว นะใหญ่กว่าเจ้าพ่อซาอุอีกคาสิโนเขาอะนะฮะนั่นหมายความว่าทรัมป์เขาไม่ธรรมดา นะครับบางคนบอกทรัมป์แพ้แน่นอนผมว่าเป็นทรัมป์ชนะโอกาสทรัมป์ชนะสูงเดินเกมแบบนี้ นะครับรัสเซียก็ไม่ขวางด้วย รัสเซียก็เปิดทางทรัมป์เล่นงานหมดอ่ะไม่เล่นงานรัสเซียอย่างเดียวสังเกตไหมเพราะที่ผ่านมาการเลือกตั้งปี สองพันสิบหกอ่ะ รัสเซียช่วยทรัมป์พลิกเกมขึ้นมานะฮะทรัมป์กับปูตินจึงเป็นเพื่อนสนิทกัน นะครับที่ดีกันเลยล่ะนะฮะลูกเคยส่งลูกชายเคยพ้นไปพบวางแผนโน่นนี่นั่นมาโดยตลอด นะฮะคนอเมริกันไม่ชอบรัสเซียคนอเมริกันไม่ชอบจีนแต่อย่างก็ตามเนี่ยทรัมป์เขายึดประโยชน์เป็นสำคัญ เห็นไหมฮะเขาเป็นนักธุรกิจเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ตอนนี้การเตรียมพร้อมเรื่องของนิวเคลียร์เขาเปิดเต็มสูบเลย ยิ่งใกล้เลือกตั้งเขาเปิดเต็มสูบเลย นะครับเขาวางเรื่องของโควิด สิบเก้า จะหมดสิ้นเนี่ยเดือนสิงหาคมถึงเดือนกรกฎาคม นะครับแล้วเขาว่าเขาจะคุมอยู่ในช่วงเวลานั้นนั่นหมายความว่าคุมช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าคุมสถานการณ์อยู่คนตายเป็นแสนสิ่งที่ตามมาทุกคนจะโหยหาวัคซีน ถามว่าเขาทำอะไรไปแล้วบ้างเขาจ่ายเงินให้ทุกครัวเรือนเลย เก้าหมื่นแปดพัน ใครมีเด็กเพิ่มขึ้นต่างหาก นั่นหมายความว่าแต่ละบ้านได้ เก้าหมื่นแปดพัน ท่านผู้ชมคิดดูฮะ เวลาเลือกตั้งมาคิดว่าอเมริกันชนจะเลือกใคร จะเลือกโจไบเดนเหรอโจไบเดนไม่แจกอะไรเลยทรัมป์แจกลูกเดียว นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนให้พวกเราควรรู้ควรเข้าใจในการเมืองมันสลับซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนซ้อนกลอุบายมากมาย นะครับถ้าเข้าใจเรื่องของการต่างประเทศแล้วแน่นอนฮะเราจะเข้าใจประเทศของเราการที่จะดูประเทศของเราเราต้องเข้าใจหลักของมหาอำนาจก่อนมหาอำนาจเขาสู้กันยังไง นะครับเข้าใจเสร็จไปศึกษาสหภาพยุโรปลาตินอเมริกาแอฟริกาแล้วก็กลับมาที่เอเชียพอศึกษายุทธศาสตร์เขาปุ๊บเขาปรับยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอย่างไรบ้างแล้วก็มาดูประเทศไทยมันง่ายจับหลักให้ได้จับหลักให้เจอแล้วก็จะรู้อ๋อพวกนี้เดี๋ยวมันเกมมันอย่างเงี้ย เตรียมพร้อมไปเลยเข้ามาในประเทศไทยต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอไว้เลยยังไงเราก็กันปัจจัยภายนอกเราได้เราจะแก้ปัญหาปัจจัยภายในเราได้ด้วยเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
วอนเทวดา จากฟ้าลงมาสถิต ส่งพรอุทิศ โควิดปลิดปลงจากเรา ตายฟ้าเมืองไทยพบภัยเยินยาว คนเจ็บระนาวสาวบ่าวเด็กเฒ่าไม่เว้น รวมด้วยช่วยกันกวดขันให้คนอยู่บ้าน เก็บกวาดเรือนชานหมดเชื้อเรือนรมรมเย็น หยิบของต้องล้างมือ รู้ทันอยู่เป็น กินข้าวแยกจานให้เห็น ว่างเว้นใช้ของร่วมกัน หากปล่อยมันมา ติดเชื้อกันมากมายผู้คนเจ็บตา ยวอดไว้ในพริบตา จะสายเกินไป สิ้นหวังเยียวยา ลุกขึ้นปลุกใจศรัทธา อย่าช้า แรงมือพวกเรา จะออกไปไหน เกี่ยวไว้หน้ากากป้องปิด อย่าอยู่ใกล้ชิด ห่างนิดสองเมตรอย่างน้อยหลีกเลี่ยงสัมพันธ์ รักกันต้องคอยโควิดปนเปื้อนร่องรอยสิ่งของละอองหายใจ หากปล่อยมันมา ติดเชื้อกันมากมายผู้คนเจ็บตา ยวอดไว้ในพริบตา จะสายเกินไป สิ้นหวังเยียวยา ลุกขึ้นปลุกใจศรัทธา อย่าช้าแรงมือพวกเรา จะออกไปไหน เกี่ยวไว้หน้ากากป้องปิด อย่าอยู่ใกล้ชิด ห่างนิดสองเมตรอย่างน้อยหลีกเลี่ยงสัมพันธ์ รักกันต้องคอยโควิดปนเปื้อนร่องรอยสิ่งของละอองหายใจ โควิดจะหมดไป ถ้า เราช่วยกัน หากปล่อยมันมา ติดเชื้อกันมากมายผู้คนเจ็บตายวอดวายในพริบตา จะสายเกินไป สิ้นหวังเยียวยา ลุกขึ้นปลุกใจศรัทธา อย่าช้าแรงมือพวกเรา